โอ้ไม่แน่นอนเลยก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมชาว Honkai Star Rail ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมานะครับผมจัด เรื่องของการ buff ตัวละครดีกว่าว่าภายในใจหรือว่าในความคิดผมอะตัวละครไหนควรจะ buff มากที่สุดณเวลานี้เลยนะแล้วก็มีอยู่อีกหลายตัวด้วยที่ผมนั้นจะพูดถึงนะครับไม่ได้เป็นตัวละคร gen ใหม่อย่างเดียวนะต้องพูดถึงตัวเก่าๆที่คนเขามองข้ามกันเยอะมากนะและก็ใครหลายคนผมว่าต่างรอคอยกันอยู่นะสำหรับวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการจัดความเก่งแต่อย่างใดผมแค่จะมาทำคลิปว่าผมอยากให้ตัวละครมีการ buff กันเกิดขึ้นนะถ้าไม่มีก็อาจจะเหนื่อยไปเลยก็ได้นะตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ ก็เริ่มไปดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลา ตัวแรกเลยคือที่ผมอยากให้ buff ผมว่าใครหลายคนคงคิดแบบเดียวกับผมก็คือเซเล่นะผม เซเล่เนี่ยผมอยากให้มีการ buff มากเลยนะเพราะทุกวันนี้คือแบบ ผมหาที่ให้แบบเซเล่ไม่ได้เลยเพื่อนก็คือแบบ ยืมวิธีคุณกรมาเล่นมันอยู่ในตู้ถาวรก็จริงลูกเลดได้ก็จริงครับแต่ว่าพูดตรงนะว่า damage มันเบาเกินไปถ้า buff ไม่ได้อวยเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยว่าตัวละครเนี้ยจะเก่งขนาดนั้น แต่ถามว่าผมมีปัญหาผมก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะผมไม่ได้เปิดเซเล่มาตั้งแต่ day one ตั้งแต่เกมเปิดผมมาเล่นตอนช่วงคาฟก้ามาครับผม เพราะฉะนั้นผมก็ต่อให้เซเล่ rerun มาผมก็ข้ามครับผม rerun ล่าสุดก็น่าจะนานแล้วนะก็กลายเป็นตู้ถาวรตัวนี้ ตัวมันเล่นยากครับผม ถ้ามันไม่คลีเนี่ย damage เนี่ยมันหายเยอะทันทีเลยนะเรื่องของการไหลเนี่ย เป็นปัญหามากเลยบางทีคือแบบคนที่อวยจริงๆอ่ะก็อยากจะให้น้อง buff นะทุกคน คือน้องเนี่ยอยู่แบบมานานพอสมควรแล้วก็หายไปเลย ก็สงสารนะอยากให้มีการ buff เซเล่ผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะแต่สำหรับผมเลยคือต้องแรงต้องเร็วครับผมแต่ว่าจะไม่ต้องแรงถึงตัว gen ใหม่ก็ได้แต่ขอให้มันมีพื้นที่ใช้อ่ะสำหรับเซเล่แผนปัจจุบันนะครับ ตัวละครตัวต่อไปที่ผมนั้นอยากให้มีการ buff เพิ่มเติมนะผมขออนุญาตไม่พูดถึงตัว4ดาวนะครับเพราะว่าเขาไม่น่าจะมีแผนจะ buff และสำหรับตัวละครตัวนี้ ตัวไปคือนี่ครับผม buff เถอะ อันนี้ผม main มังกรนะทุกคนแต่ก่อนคือผมเปิดมันมาเล่นเนี่ยมันพาผมจบ MOC ชั้น12ได้ โคตรเก่ง ดีมากครับผมตัวละครตัวนี้สำหรับดันเหิงนะแต่ patch ณปัจจุบันเนี่ยตัวมันก็อยู่มานานแล้วนะ เทียบกับเซเล่เหรอเซเล่หนักกว่ามังกรแต่ผมก็อยากจะให้มีการ buff เกิดขึ้นนะสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะว่าไงแต่2ตัวนี้ควรได้รับการ buff โดยด่วน นะก็คือเซเล่ก่อนก็ได้เพราะมันอยู่มานานแล้วตั้งแต่เกมเปิดเลยเซเล่บอนย่าเนี่ยคู่หูดูโอแบบ อยากเล่นนะแล้วก็โบนมด้วย <laughs> เสียดายจัดที่ผมไม่ได้เป็น main เซเล่แต่ว่าผมเป็น main นันเหิงนะครับก็อยากให้มีการ แบบปรับให้มันแบบใช้การได้ก็พอแล้วครับผมไม่ขออะไรมาก ขอแบบไม่ต้อง tier 0น่ะขอแค่มันแบบ tier 1แล้วกลางๆพอแล้วครับขอให้มันใช้การได้สำหรับคนที่อวยมังกรร่างนี้นะบอกเลยว่า โคตรรอต่อไปรอแล้วรออีก ต่อไปครับก็จะเป็นตัวละครอย่างอันนี้ผมพูดตรงนะ ตัวนี้เหมือนกันผม นี่ ผมไม่รู้ทุกคนจะว่าไงนะแต่สำหรับผมเลยคือพี่คิงอ่ะ พูดตัวผมก็หมั่นไส้เขานะแต่โดยรวมแล้ว เขาก็เป็นตัวแบกเหมือนกันนะในเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆนะ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยคงไม่มีกำลังพลนับร้อยนับล้านมาช่วยหรอกนะ นั่นแหละครับ มันคือภาพโดยรวมต่างๆเลย คิงหยวนเนี่ย จุดเด่นมันคืออะไรทุกคน Lightning Rod ซึ่ง Lightning Rod อ่ะมันสามารถแก้ทางได้ด้วย Sunday เอามาดึงครับผมได้ แต่ถามแต่ว่า Sunday เล่นคู่กับคิงคุ้มไหม ผมตอบตรงนะไม่คุ้ม ความคุ้มอยู่ไหน อ่ะผมขออนุญาตอ่ะความคุ้มอยู่ไหนครับ ความคุ้มอยู่ตรงไหนช่วยบอกผมหน่อย นอกจากว่าคุณจะเปลืองสล็อต Sunday แล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แบบแรงขึ้นด้วยนะมันก็เท่าๆเดิมอ่ะแต่ถามว่าถ้าตัวนี้ buff มาเก่งแค่ไหนผมก็หวังว่ามันจะอยู่ในระดับ tier เดียวกับเซเล่ไม่ก็มังกรนะพอพูดตรงว่าคิงเนี่ยหลังๆมาคือคนเขาก็แทบจะไม่เล่นละ ถ้า C0 ก็ ใช้งานยากอยู่ดีเพราะคนที่เปิดจริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสายฟรี C0 น่ะและคนที่เปิด C6 เนี่ย ก็มีเยอะเหมือนกันก็ไม่แพ้สายโลมาสายฟรีเลยนะ เกมนี้คนแบบติดตามเยอะมากครับผมโดยเพราะเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆผมก็อยากให้มันมีการปรับมันเกิดขึ้นก็ได้สำหรับพี่คิงนะครับ ต่อไปตัวละครที่ผมอยากจะให้ปรับแบบ ค่อนข้างอยากจะให้ปรับเหรอใครซิวูปรับแล้วก็ดูเก่งในพอตัวเลยอันนี้พูดตรงนะผมอยากให้ฟู่เสียน buff ก็ได้ เพราะใจหนึ่งอ่ะ น้องฟู่อ่ะ มันเคยเป็นตัว the แบกไงผม มันสามารถกันบอสแบบ one shot ได้ดีมากแต่ถ้าไปเจอมอนหมู่อย่างแมลงอย่างเงี้ยฟู่ฉวนคือหมุนติ้วนะทุกคนแบบรัวมากและถ้า balance พลังงานไม่ดีอ่ะหรือว่า ulti ไม่ได้บ่อยๆอ่ะผมบอกเลยฟู่แตกกันเนาะครับผม โดยรวมแต่ก่อนเก่งแต่ณปัจจุบันนี้ ตู้อยู่ตู้ถาวรใช่ปะ อยากให้น้อง buff อะ ถ้า buff มาก็ขอให้แบบมันแบบมีการแบบเสริม mechanic อะไรบางอย่างเข้าไปก็ได้นะผมรู้สึกว่าการแชร์ damage ดีแล้วเช่น เสกโล่นิดหน่อยก็ได้แบบสัก สองข้อเลือดอะไรมาเนี่ย ก็แล้วแต่คุณผู้ชมอาจจะมองไปทางที่ไหนเช่นการโล่และลด damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมอะไรมานี้ได้ครับผมมันเป็นผ่านอนุรักษ์แต่ก่อนโหดมากเลยไง คือเจอแบบชิลมากห้องนึงต้องมีฟู่เสียนอีกห้องนึงต้องมีหลัวชาอะไรแบบนี้ครับแต่ก่อนนะคือแบบโคตรสบาย แต่ถ้าพูดถึงณปัจจุบัน <laughs> ไม่ไหวแล้วครับมันหมุนรัวไปนะแล้วก็ตัวละครตัวไปที่ผมอยากจะให้ buff นะคือแบบนี้จริงนะผมอวยตัวนี้ โทปาสเนี่ยพูดตรงนะว่าผมชอบน้องในฐานะน้องนัมบี้นะผมไม่ได้ชอบโทปาสขนาดนั้นนะเพราะว่าหมูนัมบี้มันน่าเอ็นดูครับผมแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านั้นครับผม โทปาสเป็นตัว support แนวตัวตีต่อเนื่อง ของเฟยเซียวครับผมแต่ก่อนเลยนะ เพราะว่ามันแรงครับผม แต่ patch ปัจจุบันนี้ทุกคนน่าจะมี C1 ขั้นต่ำกันนะไม่ก็ LC ก็อาจจะพอเล่นได้ แต่พูดถึงโดยรวมแล้วมันแบบมัน power creep หนักมากอะมัน buff บอสแบบเลือดเต็ม max เลยครับมันเล่นยากมากเลยตรงนี้ผมต้องยอมรับตรงว่า มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยว่าโทปาสจะเล่นได้ณปัจจุบันนะ ถามว่ามันเล่นได้ไม่เล่นได้แต่มันเล่นยากครับผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ให้เล่นนะนอกจากน้องจะ buff อะผมอวยจริงๆนะก็อยากให้ buff เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้ ต่อไปก็ใครดีอะหัวก็รู้สึกเฉยๆแล้วครับมันอยู่ศูนย์ได้ เก่ง อาร์เจนติอะกลางๆกันผมไม่ได้อวยตัวนี้เป็นพิเศษนะแต่ถ้า buff มาก็ขอให้มันอยู่ใน ระดับที่มันพอแบบเล่นได้อะไม่ใช่แบบเก่งแบบ buff มาเลยแบบโหดเลยอะเพราะอาร์เจนตี้เป็นตัวละครตัวแรกในเกมผมที่เป็น ตัว damage DPS ผ่าทำลายล้างนะครับผมตี5เป้าแรงด้วยแต่ก่อนนะใครมีอาร์เจนตี้นี่คือแบบโอ้โหดีมากแต่ณปัจจุบันนี้ก็ <laughs> พูดตรงว่าหมาหัวเน่า <laughs> หนักครับผม ต่อไป เรโชอ่ะผม กลางๆก็ได้นะผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเนี้ย จะต้อง buff เร็วขนาดนั้น แต่ถ้า buff ก็ดีเพราะเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวแจกฟรีในเกมนะตอนนั้นเลย คนที่ไม่ได้มีตอนนั้นนะผมบอกเลยโคตรเสียดาย คือแบบ แต่ก่อนแบกมากเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วครับนอกจากว่าทุกคนจะอวยพี่แกจริงๆนะ <laughs> ถึงจะเปิดได้ ผมไม่รู้ทุกคนคิดแบบเดียวกับผมหรือเปล่าแต่ผมอยากให้ตัวละครตัวนี้ buff มากเลยนะก็คือ อาสวอน แบ็กสวอนเนี่ย อัคระ มันไม่ได้ช่วยทุกท่านมันไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยมันทำให้ผมเล่นยากกว่าเดิมด้วยนอกจากว่าระเบิด dot ของมันนะไม่แรงพอจริงอันนี้ผมให้กลางๆกันตัวนี้ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเฟยเซียวก็ ผมไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ มันก็ไม่น่ามีตัวอื่นแล้วดีเจชิวก็อยู่กับอาร์เกอรอนได้เพราะมันยังพอใช้การได้อยู่บ้างในบางสถานการณ์นะครับ ส่วนเหมยอะเหมยก็ buff ก็ได้นะผมรู้สึกว่า ไม่ดิ มันขาย ดาเลียใช่ปะดาเลียเก่งมาก ถามว่ามันจะไปลงทีมไหนได้เหรอทีม DoT ก็พอได้แบบเน้นเบรกแตกแบบเร็วๆให้ไวที่สุดแล้วก็ซ้ำให้มันแบบเจ็บครับผม แต่ถามว่าใช้คุ้มไหมมันก็คุ้ม ผมให้กลางๆแล้วกัน ที่เหลือก็น่าจะประมาณนี้ทุกท่านผมไม่รู้ทุกคนคิดเห็นยังไงกับตรงนี้นะ แต่สำหรับผมเนี่ย คงมีแค่นี้แหละครับแต่เท่าที่ผมดูไม่น่ามีตัวอื่นแล้ว4ดาวอย่าไปพูดถึงเลยครับ ฮิเมโกะก็หลุด rate มาทุกคนน่าจะแบบได้ดาวกันแบบเยอะแล้วล่ะ C1 C2 ก็น่าจะโหดแล้ว ที่เหลือก็ อันนี้พูดตรงทุกคน อันนี้ผมขออนุญาตนะ โหดนะ น้องโหด แต่อันนี้ผมขอส่วนตัวนะทุกคน อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการ buff เลยนะ ขออนุญาต Rerun เถอะ <laughs> อ่ะ rerun เถอะก็คือผมอยากให้ น้องคนนั้น rerun มากก็คือนี่ครับ <laughs> หายไปเลยอ่ะผมไม่เห็นแบบมาเลยอ่ะ คือ ไม่รู้ว่า developer เกมนี้มันเป็นอะไรของมันดูแบบเกลียดน้องแรปป้าเลยยังไงอะ แรปป้าเนี่ยโดนแกงหลายรอบมากนะทุกท่านน้องแบบออกจะน่ารักนะอาจจะซื่อบื้อแต่นะครับ น้องโคตรโดนแกงอ่ะแม้แต่ rerun แบบยังไม่โผล่ไม่เห็นแม้แต่เงาเลยอ่ะ ขายไฟไฟจัดอะคิดดูแล้วกันผมหาว่าอวยไฟไฟผมอวยไฟไฟในระดับนางเอกแต่ถามว่าแรปป้าผมก็อวยผมก็อวย น้องเนี่ย คือ the best อีกคนนึงนะที่ผมแบบแต่ก่อนนะผมชอบนิสัยน้องไงแต่หลังมารู้สึกโอ้แม่งไปกันไม่รอดว่ะดูทรงแล้วน่าจะลงเหวทั้งคู่ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกท่านผมว่าไม่น่ามีตัวอื่นและโรบินก็เล่นมาไม่เล่นอะไรมาก็แล้วแต่คนอวยแหละนะถ้ามันบัฟอวยก็เล่นได้เรื่อยๆ ส่วนเฟเซียลก็ ยังพอได้อยู่ปะ มันเป็น patch ที่ patch gen เดียวกับอาเกอรอนน่าจะพอใช้ได้อยู่ ที่เหลือเนี่ยผมไม่รู้สึกว่า ใช้งานแทบไม่ได้เลยนะหัวเนี่ยผมเห็นคนขอใช้กันอยู่นะไม่ได้มอสพวกดาวแอโพเลสอย่างเงี้ยก็ยังพอแบบถูไถอยู่ แต่ไซรินี่เนี่ยมันโกงเกินแบบทุกอย่างไปแล้วครับมันไม่สามารถจะพูดมากกว่านั้นได้จิงหลิวเนี่ย buff มาเก่งครับผม ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วโอเคผมขออนุญาตปิดคลิปด้วยกันนะโอเคชอบผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ